ผมมาผมมาตรงหัวเครื่องอะครับ
ผมเล่นสัก ตาสองตาเดี๋ยวผมไปแล้วพี่
โอเค
โอ้โห สี่ตีห้าตี
โทษไปเนี่ยโอ้โห
ไอ้ล่ะพี่
ที่หนึ่งอะยัดเฮ้ยไม่ยัด
อยู่ข้างล่างเรา อุ้ยเราไม่มีปืน
เยอะว่ะ
น็อกสอง
ยายายา
ตึกเราตัวพี่
โอ้โห หัวแตก โอ้โห
โหดอ่ะพี่ เปลี่ยนแม็ก สองฝั่งเลยอะ
เฮ้ยวิ่ง
เฮ้ยมันคนละตี้ป่าวะไม่บอกกันมา
อืม ไม่มีใครล็อกผมพี่
พี่อยู่กับผมแค่สองคนมันไม่ไหวบนตึกอะพวกไอ้ตามันโดนกันอยู่ข้างล่าง มาแล้ว
หาไม่ได้นะคะ
สองตัว
สาม
สองไอ้ตี้ไอ้ตี้ตัวไอ้ตี้
อยู่ข้างบนหรือข้างล่าง
อย่านะมึงอย่านะมึงอย่านะมึง อย่านะมึง
โอ้โหพี่แม่งมาอีกตี้อ่ะ
อืม
หมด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  มีโกดังมีโกดัง
บุกคนบุกคน
ไม่ต้องยิงกูวะ
ไม่เห็น
มันอยู่ตรงเนี้ย
Enemies ahead! Enemies ahead!
ไก่ตาย
ตอนตอนนี้ผมไปนะ
เดี๋ยว
จบตอนนี้ไปแล้วพี่
มีวะเนี่ย
ไม่เห็นเลย
อืม
ยังไม่เห็นมีมีมีลงช้าลงช้ามาก ลอยอยู่ขวา
Watch out!
โซนบ้านสองตี้
เฮ้ยยัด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 หน่อยพี่ตัวหนึ่ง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 
ไกลไปว่ะ ไกลไป ปืนปืนไม่มีไม่มีปืนหลักว่ะ ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนไม่มีปืนหลัก อะไรนะพี่
ได้แฟร์ไหม
ริมน้ำเจ็บเจ็บจะตายแล้วริมน้ำอ่ะโดนหัว
นี่หนุ่ยเข้าใช่ปะ
เข้าแล้ว นู่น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 อยู่ตรงข้าม
Watch out!
ล็อกล็อก
เฮ้ยหนึ่งซ้ายตัว
มาพี่มามามา ตัวตัวพี่ เพื่อนเพื่อน
โอ้โหไม่มีปืนเลยกู
ตรงนี้ตรงนี้หนุ่ยยิงน็อกไปตัว อยู่บนบ้านนะ
หมดปะ
เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดหนุ่ยระเบิด
ไม่มีคน
โดน
เจ็บเจ็บเจ็บโดนโดนสามนัดโดนสามนัดเอ้ยบ้านระเบียงมี บอกว่า
มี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 
มีมีมี
สองตัว
บ้านระเบียงมีชั้นล่างไหมนะ
สองตัวสองตัว
โอ้ ออกตัวออกตัว
ไอ้เหี้ยระเบิด
ตรงไหนเราคุย
มันจะปีนหลังคาหลังคา
ตรงระเบียงตัว
ซ้ำซ้ำซ้ำ
เพื่อนมันน่าจะอยู่
โดนละ
ไอ้นั่น
อ่า เฮ้ยเราไม่โดนระเบิดมาแล้วเว้ย
น่าจะไอ้ห่านั่นน่ะ มันมีวิ่งเนินล่างด้วยอะ
เฮ้ย
บ้านนี้น็อกตัวพี่
น่าจะที่เดียวกันอะ
ใช่ห่านป่ะไม่ใช่ห่านนั่นไอ้ห่านนั่น หนีแล้วมั้งเนี่ยดูทรง
เฮ้ยระเบิด
ยังอยู่ยังอยู่
อยู่
เบิดแล้วกันนะ
มันกำเหมือนกันนะระวัง ขึ้นกับผมคนหนึ่งพี่
แต่ หมดแต่
เฮ้ยหมดเฮ้ยหมด
เฮ้ยฟักกี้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 ขี่มา
ทางไหน
บ้านบ้านบ้านหลังที่เราชาร์จอะเฮ้ยมามา
มีมีกระบะด้วย
เออได้ยินเสียง
เฮ้ยขี่ตามมาเยอะ
จะน็อกตัวพี่น็อกน็อกน็อก
เฮ้ยไปดีหน่อยปะ
ไปดิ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 ด่วนด่วนเลยด่วนด่วนเลย เอากระบะก่อนนะ
ส่งสักคนก็ดีนะไม่ต้องยัดหมดเดี๋ยวโดนบักกี้มันโคบ
เอางี้เดี๋ยวหน่วยหน่วยลงตรงว่านเห็ดนะ
ไม่ไม่ไม่ใกล้กันนั้นชนเลยตะชนใกล้
กันนั้นขอใกล้กันนั้นเออเนินเนี่ย
หมดแล้ว
หมด
หมดแล้ว
หมด
เดี๋ยวตรงรั้วดิ
โอ้
เออ
โอ้โห รถมันเริ่มรถ
前方に敵がいるよ。
โอ้สวัสดีเลย
เราไม่ชอบอยู่เราชอบเสียงปืนเพื่อนเฮ้ย นี่เสียงปืน
ร้อยเลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง บ้านเห็ด เอ้ยไม่ใช่บ้านเห็ดพูดผิด
คนบน
บนเนินมีน้องอีกตัว ตีหมดละเหลือตีหน้า
ข้างล่าง
เมื่อกี้เมื่อกี้ใครยิงเก็บเสียงวะ
ข้างล่างไงตีข้างล่างที่มันบวกกันอะ
ที่แบบ
มันคนละตี้กันนะไอตัวที่ผมยิงหัวมันเพิ่งตายเอาได้นะข้างล่าง เดินเดินมาเดินด้วยกันแถวนี้แหละพี่ระวังนะ เนินแม่งมองยากว่ะ เสียงไม่ไกลเกินนี้
หืม
ห้องน้ำมีประตู
น่าตีอื่นปะแต่ระเบิดอะ
เฮ้ย
อยู่ตรงนั้นตรงที่มาร์ค มีรถอยู่นะ
โอ้ยหน้าผมมาพี่
ตามตาม
ผมที่ผมสอง มีซ้ายมีซ้าย ไม่ต้องรีบพี่ไม่ต้องรีบ
โดนเฮ้ยใครโดนวะ
ไม่บอก เบอร์ยาไปก่อนนะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โอ้โหโดนนะนะเพื่อนสองคนน่ะ
โคบหน่อยตา
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันโคอ่ะ
โคมดิ
อืม
ลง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 ต่ำลงต่ำเลยลงต่ำเลย ค่อยค่อยตีอะพี่ตีมันเป็นระวัง เก็บเก็บโมกไว้หน่อย ผมเสียวมีตัวค้ำแถวนั้นอะผมถ้าผมวิ่งซ้ายเนี่ย
เนินเสียบขึ้นซ้ายที่วิ่งไป
ออกตัวพี่ ปะปะ
เอออย่างเงี้ยนี่แหละ
หมดหมด เดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่น้องว่างก่อน
ไปมาพาแล้ว
แต่ถ้าจอดได้ก็จอดนะเพื่อนอย่า
หมดที่
อืม ถ้าจอดไม่ได้ก็ก็ไปไม่ต้องชะลอนะเดี๋ยวเดี๋ยวตาย
ว่าน่าจะอยู่แถวเนิน airdrop หรือเปล่า
นี่นี่นี่แหละพี่ ทางหินนี่แหละ ออกไปเนี่ย
นี่เปล่า
Marked a location. Marked a location.
รถน้ำมันหมดรถน้ำมันหมด
งั้น วนดู
น้ำมันหมด
ไม่เป็นไร
โอ้ยังไง เจ็บสองตัวไอ้เนี่ย
ขอขอพี่ขอตัวท้ายดิ ตัวท้ายอยู่ไหนวะ
ยิงไม่โดนนะยิงไม่โดนนะ
จะนั่งดิ
ผมขอจัดขอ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 ตัวท้ายขอ ขอจัดแม่งขอจัดแม่ง
ระเบิดเลยระเบิดบุ้มเลย
ไม่โดนเลย
คิวเยอะอยู่เนี่ย คิดว่าออกจาก ควันยัง